Home Sweet Home Online จะเป็นตัวเกมในเวอร์ชั่นสมบูรณ์มาใน gameplay รูปแบบใหม่ ด้วยโหมดตัดนิวรณ์ Battle Mode สี่ วี สี่ ที่ออกแบบมาเพื่อลดข้อจำกัดด้านสมดุลของเกมอย่างสมบูรณ์ กับภารกิจล่าวิญญาณ ผู้มาเยือนที่ถือ Warden Soul เพียงคนเดียวของฝ่าย จะกลายร่างเป็นผู้คุมเพื่อออกล่า ส่วนผู้มาเยือนที่เหลืออยู่จะขัดขวางการปะทะเพื่อไม่ให้ใครสักคนต้องสูญเสีย รวมถึงโหมดกรงวิญญาณ Survive Mode สี่ วี หนึ่ง ที่ได้รับการพัฒนารูปแบบการเล่นดียิ่งขึ้น ทั้งนี้สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบบรรยากาศ gameplay สี่ วี หนึ่ง แบบเดิม ก็สามารถเข้าเล่นเกม Home Sweet Home Survive ในรูปแบบ Free to Play ได้เช่นกัน กราฟิกในเกมมีการอัปเดตทำใหม่ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหน้า main menu หน้าล็อบบี้ interface กราฟิกที่สวยขึ้น มีการเล่นที่ลื่นไหลมากขึ้น และจะมีการย้ายข้อมูลผู้เล่นจาก Home Sweet Home Survive มา Home Sweet Home Online ทั้งหมด ซึ่ง Home Survive ก็ยังสามารถเล่นได้ แต่มีการรีเซ็ตข้อมูลใน Home Survive ให้ทุกคนเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ส่วนตัวละครจะไม่ได้มีให้เล่นทุกตัว และสำหรับผู้เล่นใหม่ของเกม Home Sweet Home Online จะมี หก ตัวละครฟรีให้ได้เล่นกัน ระบบใหม่ใน Home Online ที่แตกต่างจาก Home Survive อย่างระบบความก้าวหน้าของผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นการคืบหน้าของตัวละคร เมื่อเลเวลตัวละครเต็ม จะปลดล็อกทักษะประจำตัวละครนั้นๆ และนำทักษะมาปรับแต่งให้กับตัวละครอื่นได้ผ่านระบบ Curse and Relic หรือคำสาปและเครื่องราง อย่างเช่น Warden ที่มี Curse คำสาป Spectre Mode หากทำการปลดล็อกทักษะนี้แล้ว ก็สามารถนำมาปรับแต่งใช้ได้กับ Warden ทุกตัวได้ ทำให้การเล่นมีหลายรูปแบบ อยู่ที่ว่าจะนำทักษะเหล่านั้นมาปรับใช้แบบไหน ส่วนระบบ Stamina มีการนำกลับมาเหมือนที่เคยใช้ในเกม Home Sweet Home Survive ระบบร้านค้ามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ทั้งการันตีของหายาก มี skin แบบพิเศษ และเครื่องประดับตัวละคร Girly Type จะมีคุณสมบัติพิเศษที่ต้องรอดูในตัวเกม และการเปิดหม้อให้ได้ตามจำนวน เพื่อสามารถปลดล็อกของต่างๆได้ ยิ่งเปิดมากก็ยิ่งสามารถได้ของตามที่ร้านค้ากำหนดเอาไว้ ส่วนตัวละครธิดาราตรีจะได้เล่นพร้อมกับวันที่ตัวเกมเปิด ซึ่งยังมีตัวละครอื่นๆ อัปเดตตามกันมาอย่างต่อเนื่อง กับ map บ้านไทย หรือ map อื่นๆก็จะอัปเดตตามมา แล้วเจอกัน หนึ่ง มิถุนายนนี้ เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ